โอเคครับเราก็มาถึงหน้าไวท์บอร์ดแล้ว ซึ่งผม ตั้งใจทำมากนะทุกคนคือแบบ ทำนานมากจริงซึ่งผมทำไว้ดูเองนะ คือทุกคนจะดราม่าแบบโอ้โหมันเขียนอย่างนี้ได้ยังไงอาจเขียนอาจจะขาดเคลื่อนนู่นนี่นั่นนะ แต่อยากให้ทุกคนได้รับรู้ไว้ว่าผมทำไว้ดูเองในตอนแรกก็คือ ผมคิดไปคิดมาแล้วว่าเราก็เคยทำช่องอยู่พักหนึ่งนะก็เอามาแบ่งปันดีกว่านะ เพราะผมไหนๆก็ว่างแล้วนะ ว่างนึงก็ให้มานั่งเขียนมานั่งทำแปะรูปแปะ skill คือต้องแบบ มาแจกดีกว่านะ แต่จะไม่ได้ลงGoogle Drive ไว้ให้นะเพราะว่า ไม่มั่นใจว่า เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวทุกคนมันอาจจะคลิกมาแล้วมาโดนไฟล์ใน Google Drive ผมได้เพราะว่าผมไม่ได้ล็อกบางอัน คือเอาง่ายข้อมูลมันสำคัญก็เลยไม่รู้จะลงไหนก็เอาดูในคลิปเอาแล้วกัน นะเดี๋ยวจะได้ไม่โดนขโมยไปด้วยนะ เนี่ยจะมีชื่อผมไปอยู่เห็นไหมมีหน้าโลโก้เนี่ย อันนี้ผมเข้ามาที่หน้าที่ present แล้วนะมันจะ แก้ไม่ได้นะแต่ถ้าย้อนกลับไปก็แก้ได้แต่หน้านี้เราจะไม่สามารถคลิกอะไรได้เราจะเลื่อนได้อย่างเดียว โอเคนะนี่ ก็ฝากเพื่อนๆนะเข้าไปที่YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าNILO แล้วก็พิมพ์แอดนำหน้าด้วยนะ @niloo120 แล้วก็จะเจอช่องผม เผื่อใครที่แบบได้ดูคลิปนี้แล้วแบบไม่รู้ว่าช่องผมอยู่ไหนนะ ผมก็บอกไว้ก่อน ตอนแรกว่าจะมาแปะไว้ตรงนี้ก็ยังไงอยู่ ก่อนจะไปเริ่ม แปลเนี่ย หรือเริ่มทำความเข้าใจกับ skill เนี่ยจะต้อง เขาเรียกว่า ทุกคนต้องรู้ก่อนว่าไอ้เจ้า Guzman เนี่ยมันมี2สถานะหลักๆก็คือ สถานะ Injured กับสถานะ Dying อันนี้ Dying นะไม่ใช่ตายนะไอ้ตรงนี้มันคือ Dying ผมบอกแล้วว่าบางคำผมไม่ได้แก้ ผมรู้แล้วเข้าใจแล้วผมก็พิมพ์ไปเลยไม่ต้องแก้มันละ ลงตัวไปก่อน แล้วสถานะได้รับบาดเจ็บเนี่ยมันจะทำงานตอนไหน ก็คืออันนี้นี่ อันนี้นิดหนึ่งนิดหนึ่ง คือถ้าผมบอก injured หรือได้รับบาดเจ็บหรือ dying นะคุณจะได้ get ไง แต่อันนี้ก็จะเปิดใช้งานก็ต่อเมื่อเลือดต่ำกว่า 70% ลดความเสียหาย 20% dying ก็คือใกล้จะตุยแล้ว เมื่อเปิดใช้งานก็คือเลือดต่ำกว่า 30% จะลดความเสียหายที่ได้ลง 30 อ่ะเราค่อยมา skill นี้กันก็คือนี่ตรงนี้เลย คือนิสัย หรือ X อัตลักษณ์หรืออะไรก็แล้วแต่คนจะเรียกนะไอ skill ติดตัวตรงนี้ที่อัพดาวแล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นไป เนี่ยเห็นไหม พูดมามีภูมิคุ้มกันต่อแก้ไข แก้ไขมันคืออะไร แก้ไขก็คือ skill ที่แบบ มันเป็นเอฟเฟกที่สามารถฆ่าศัตรูไปแล้วแล้วทำให้ศัตรูไม่สามารถกลับมาเกิดได้หรือแพ้ไปแล้วคือแพ้เลยของแท้ นะก็จะมีภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกนี้ หรือ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นี่มันคือ debuff มันไม่ใช่ buff นะ ถ้า buff มันก็ต้องอยู่กับตัวเราใช่ไหมอันนี้มันคือ debuff คือเรามีภูมิคุ้มกันของ buff แก้ไข ซึ่งภาษาอังกฤษมันอะไรสักอย่างนะผมก็จำไม่ได้นะ recover หรืออะไรสักอย่างนะ หรือ result ที่มันแปลว่าแก้ไขอะ เมื่อได้รับบาดเจ็บพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น5 เปอร์และเมื่อ dying นะตรงเนี้ย เมื่อ dying อ่ะใกล้ตายอ่ะ ก็คือเขาจะ มีพลังโจมตีเพิ่ม10 เปอร์ ผมจะไม่แปลซ้ำซ้อนดีกว่า เอาแบบทีเดียวมัดรวมง่ายๆนะ ถ้าตามเลือดต่ำกว่า 70 ได้ damage 5 เปอร์ ถ้าเลือดต่ำกว่า 30 ได้ damage 10% และเมื่อ Guzman ตายก็จะแปลงร่างเป็นศพ โอเค ก็คือจะคืนชีพมาแต่พลังป้องกันจะลดลง 100% ก็คือนิสัยนี้จะคงอยู่จนจบการต่อสู้ นะหนึ่งเกมใช้ได้หนึ่งครั้ง โอเคนะเพื่อนๆแล้วก็ไปกันต่อไปนะ ส่วนหน้าต่าง up rank เนี่ย เวลาทุกคนอัพอ่ะ มันก็จะได้ออฟตรงนี้นะ เนี่ยผมทำสีไว้ให้อย่างชัดเจนเลยเนี่ย นะแต่สีส้มๆนี่คือ damage นะ มันกายภาพพูดผิด สีเหลืองหรือเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยมันคือ buff หรือเอฟเฟกชื่อเอฟเฟกนะ เพื่อนๆจะได้ไม่งง แต่ผมเผื่อบางคนฟังแต่ไม่ได้แบบมาอ่านไงคือฟังเฉยๆเปิดอย่างอื่นไปด้วยฟังไปด้วยอะไรเงี้ย จะได้เข้าใจถูก ถ้าใครอ่านก็จะแบบบางอันมันไม่เข้าใจนะ เพราะผมทำเองกับมือไง คือแต่ผมจะอธิบายให้เข้าใจ เพราะว่าผมไม่ได้แก้ไง ฝากเพื่อนๆด้วย ถ้าจะอ่านเพียวๆ บางอันมันเบี้ยว <laughs> มันผิดเพี้ยนนิดนึง เริ่มที่ skill นี่เลย Soul Reaping นะเก็บเกี่ยววิญญาณ ก็คือ skill ติดตัวเลยเป็น passive เลย ก็คือฆ่าศัตรูได้เนี่ยเพิ่มเลือด 20%แล้วก็เพิ่ม energy 1หน่วย แค่นี้เลย ง่ายๆ อัพแล้วได้เลือดด้วย3 เปอร์ไอตรงนี้ทุกคนต้องไปดูในเกมนะ ผมไม่ได้ใส่ไว้ทุกอัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็คือ เมื่อจบ turn จะแปะ debuff ลด damage 10% แล้วก็เป็น debuff ได้รับเพิ่มที่ได้รับ damage เอาแบบมัดรวมนะ จบ turn ปุ๊บ ใครอยู่ในระยะ2ช่อง จะติดนี่เลย อะไรเนี่ย damage เนี่ย ไม่กล้าอ่านเดี๋ยวอ่านออกเสียงไม่ถูก ก็คือคนที่ติดสถานะ buff อันเนี้ย อันแรกเนี่ยก็คือจะลด damage ลง10 เปอร์ส่วน vulnerable เนี่ย ก็คือสถานะเปราะบางเนี่ย ก็คือ จะได้รับ damage เพิ่ม10 เปอร์ใครโดนเนี่ย แล้วโดนโจมใครมี buff นี้แล้วโดน damage เนี่ย ได้โดนเพิ่มอีก10%โอเคไหม ไป พออัพก็ได้ status ตามนี้เลยเพื่อนดูในเกมได้นะ อันนี้ผมแปะไว้ให้มันแบบได้ทำง่ายๆนะ ได้แบบเห็นชัดๆมาถึงคลาส3กันละ rank 3นะ ผมไม่ได้ใส่ชื่อไว้ทุกอันนะโอเค เอาว่ามันคือ rank 3ฝั่งซ้าย skill นี้เนี่ย เอาในรูปเลย ผมจะอธิบายแบบอันไหนง่ายผมก็จะรวบยอดให้ ระยะ skill เนี่ยมันจะเป็นกด X ทุกคนเห็นไหม ใครก็ตามที่อยู่ในรัศมีสีแดงเนี่ยจะถูกดึงเข้ามาอยู่ช่องแรกสีเขียวนี่เห็นไหม แล้ววงกลมนี่คือรอบตัวเรานะเนี่ยสี่ช่องรอบสี่ช่องก็คือรอบตัวใช่ไหมนึกภาพออกนะ แล้วจะทำการ สร้าง damage AOE 100% และก็จะติด debuff ให้กับคนที่เข้ามาเนี่ย ลดการเคลื่อนไหวระดับ2ก็คือ ลดช่องจำนวนช่องในการเดินอ่ะ2ช่องเป็นเวลา2 turn โอเค ถ้ามีเสียงรถก็ขอไว้ทุกคนด้วยนะ โอ้โหรถแม่งดัง สงสัยต้องซื้อตะปูเรือใบสักกล่อง <laughs> เราเล่นเราเล่น เขียนให้ทุกคน ผมก็ไม่สามารถที่จะไปควบคุมรถเก๋งรถบัสรถยนต์รถจักรยานอะไรได้นะ ก็เราก็ต้องตามสภาพนะทุกคน ง่ายเลย อันนี้เนี่ย ผมว่าไม่คุ้มนะแต่ผมอัพมานะดูดิมีทั้ง cooldown ใช้เกจแม่งเยอะอันนี้ไม่ใช้เกจ เอ้ยไม่ใช่ cooldown แถมใช้เกจน้อยแล้วเดี๋ยวไปอัพอีกฝั่งเอาก็ได้ แต่ว่ามันคุ้มสำหรับ PVP ผมว่า บางสถานการณ์มันคุ้มเอาง่ายๆเลยคือ เราทุบเป็นคลื่นไป3ช่องข้างหน้า3ช่องสีเหลืองนั่นแหละ จะเป็นการ stun 1 turn ส่วนช่องสีแดงเนี่ยซ้ายขวา แล้วก็ด้านหลังจะเป็น damage AOE โอเคไหม คือซ้ายขวาด้านหลังก็คือครึ่งวงกลมแล้วอะก็คือนับเป็น AOE แล้ว เป็น damage 50% โอเค เรามาต่อกันที่ rank 5ความรวดเร็ว rank 5เนี่ยจะเป็นประเภท reaction โอ้โหบางอันนี่คือแบบ คือบางอันมันไม่ใช่ไม่ตรงนะต้องคุณต้องไปลองว่ามันติดอย่างนี้จริงไหมแบบต้องลองจิ้ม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 ดูนะ ป่ะ คือ skill นี้เนี่ย เหมือนจะงงแต่ไม่งง เป็น skill ปฏิกิริยาก็คือ reaction นั่นแหละ คือถ้าเรายังไม่เคยโดน damage มาก่อนเนี่ยคือเราลงไปตัวเปล่าใช่ไหมปุ๊บ ยังไม่เคยถูกใครตีเลยจะป้องกัน damage 8 เปอร์ และ ก่อนที่เรา เรียกว่าไง ก่อนที่เราจะถูกโจมตีเนี่ยเราก็จะลด15 เปอร์ ถูกใช่ไหมคือแค่ up skill เนี่ย แล้วก็ลดแล้ว8 เปอร์ โอเค คือยังไม่โดนลด8พอหลังจากโดนลด15พอบาดเจ็บ เนี่ยกระไดอิง50แล้วมันก็จะบวกกับอีกพอบาดเจ็บปุ๊บบวกอีก20พอ dying ก็บวกอีก30ก็เป็น สุดแล้วคือ80ลด damage 80นะ แบบสุดสุด max เลยอีกอันหนึ่งก็คือเคาน์เตอร์ เมื่อโดนโจมตีจากด้านหน้าด้านข้าง ด้านหน้ากับด้านข้างไม่นับด้านหลัง จะตีกลับเป็นเขาเรียกว่า basic attack มันไม่ใช่เคาน์เตอร์แบบมี skill นะมันคือ basic คือเราตีกลับในรูปแบบของการตีธรรมดา ถ้าใครนึกภาพไม่ออกอะ parry ของ ชื่ออะไรละ ขอนึกชื่อแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะนึกนานไหมเนี่ย ชื่ออะไรวะเนี่ย แหมนั่งนึกตั้งนานลาวิว เห็นไหมลาวิวมันแบบเคาน์เตอร์โดยการถีบศัตรูมันไม่ได้ตีธรรมดา ส่วนอีตัวดาบโล่ผู้หญิงนั้นมันก็จะเป็นโล่กระแทกมันก็ไม่ได้ตีธรรมดา แต่ไอ้เจ้า Guzman เนี่ยตีธรรมดาเลยนะสร้างความเสียหาย70%ของ damage พื้นฐาน รอบหนึ่ง parry ได้หนึ่งครั้ง ไม่มีอะไร แต่มีประโยชน์มากเลยผมต้อง up คือตัวไม่มี parry เพิ่ม parry ได้นี่คือก็เจ๋งอยู่ มาต่อกันที่ rank 7อุ้ยไม่ต้องมาต่อนี่กดผิดไปกดหยุดอัดไง นี่เป็น skill ประเภท support นะ rank 7อ่ะ ทุกคนก็จะเป็น sup หมดอ่ะ อาจจะมีพิเศษพิเศษ บางตัว แต่ผมเชื่อว่ามันกันหมด อาจจะยังไม่มา skill นี้เป็น skill สนับสนุนหรือประเภทแปะ buff นะ support แปะแบบทันที instant นี่คือแบบใช้ทันทีแบบ buff นี่น่าจะไหลได้ไม่มั่นใจนะแต่มันแปลไม่ได้ไหม หลังจากล่าทักษะนี้แล้วตัวละครสามารถสืบทอดความสามารถของตัวที่เหลืออยู่และดำเนินการต่อได้ โอเค คือทักษะนี้น่าจะไหลไปหาศัตรูที่ยัง นั่นแหละเพื่อนที่ยังมีชีวิตอยู่อะ ก็คือหลังจากใช้เนี่ย Guzman จะสูญเสียเลือด 45% ของ HP ปัจจุบันนะของปัจจุบันสมมุติเลือด เหลือ101ก็เหลือเท่าไหร่65ใช่ไหม ถ้าเลือดเหลือ50ก็คือลดไป 45% ของ50เอาพูดแบบนี้ง่ายกว่า สมมติเลือด10เหลือ10ก็คือ 45% ของ10ประมาณนั้นไม่ใช่แบบลด อย่างที่ทุกคนคิด โอเค แล้วก็จะได้รับ buff Attack ระดับ2 Movie ระดับ1แล้วก็ Regeneration Regen อะ Regen ระดับ3ก็คือ buff Movie เนี่ยที่ผมเขียนไว้ให้เนี่ย buff Movie เนี่ยก็คือ จะเพิ่มระยะ buff นะไม่ใช่ debuff buff ก็คือ buff ด้านดี buff เนี่ยจะเพิ่มระยะของตัวละครสามารถเพิ่มการเคลื่อนที่ได้1ช่อง ส่วน Attack ระดับ2เนี่ยมันจะทำให้P Attack แล้วก็ M Attack เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 20% เห็นไหม ถือว่าเยอะมาก ทั้ง damage กายภาพและ damage เวทเนี่ยเพิ่มถึง 20 เปอร์ ก็ไม่เยอะหรอกถ้าเทียบกับอาชีพแบบ fighter พวกนั้นแม่งสุดกว่านี้เยอะ <laughs> แต่นี่มันเป็น buff ถือว่าเยอะแล้ว แล้วก็จะ regen เลือด 30 เปอร์เมื่อจบ turn โอ้โหโคตรมีประโยชน์อันนี้ โอ้โหอันนี้ทุกคนอาจจะงง ผมจะบอกยังไงดีอะ หนึ่งทุกคนต้องไปลองด้วยว่ามัน ใช้แล้วสภาพมันเป็นยังไงแบบไหน เอาแบบรวบยอดนะ เราแปะ buff โล่นี้ให้เพื่อน เพื่อนจะได้รับ damage เวทลดลง 30 เปอร์ การโจมตีที่เป็นเวทมนต์เนี่ย ถ้าโดนเพื่อนเราเนี่ยในรัศมี2ช่องของเรา เพื่อนอยู่ข้างๆเราห่างกับเรา2ช่อง แล้วเพื่อนนะโดน damage ที่เป็นเพศเวทมนต์ เราจะส่วน ไงดี <laughs> เริ่มงงใช่ไหมคือเพื่อนเรา ยืนอยู่ห่างกับเรา2ช่อง แล้ว damage ที่เป็นเวทมนต์นั้นมาโดนเพื่อนเรา เห็นไหม ในรัศมี3ช่องของศัตรูนะ เวลามันใช้มาคือรัศมี3เราจะทำการ parry แล้วก็ทำ damage 70% จะสร้าง damage 70 เปอร์ ใช้ได้2รอบ ก็คือมันใช้ skill มาในระยะของมัน3แต่ห่างกับเรา2และเพื่อนอ่ะ อยู่ห่างกับเรา2เห็นไหม ทุกคนงงไหมอีกทีนะ ผมยังงงเลยเนี่ย <laughs> มันจำเองงงเอง คือเพื่อนอยู่ห่างกับเรา2ช่อง แล้วโดน damage และไอคนใช้อ่ะ คือมันใช้ในระยะ3ช่อง damage ที่มันใช้อ่ะเป็นเวท ถ้ามันใช้มาอย่างนั้นอ่ะเราจะทำการ counter attack parry ป่ะ counter attack แล้วก็จะทำ damage 70 เปอร์2ครั้งต่อรอบ เอฟเฟกต์นี้อยู่3 turn ภายใน3 turn นั้นน่ะถ้าใครทำอย่างที่ว่ามา คือว่าโดนหน้าแหก โอเค อุ้ย skill นี่ซับซ้อนแบบ ที่สุดแล้วถ้าที่แบบไปมา งงมากเลย เราอังกฤษก็แบบไม่ได้แบบสีน้ำสวอนมาคอยอยู่ไม่ได้ขนาดนั้นนะ มาถึง rank 9แล้ว rank 9นี่จะเป็นประเภท basic attack คือการโจมตีธรรมดานั่นเองมันจะเหมือนกันนะแบบทุกคนแบบเลื่อนไปบางตัวเห็นเนี่ยเห็นรูปนี้รู้เลยอ๋อมึงมี skill นี้ด้วยแหละเพื่อนอะไรเงี้ยคือแบบอันเดียวกันนี่ ไอตัวดาบโล่เนี่ยก็มี skill เนี่ยนะที่เขาแจกอันเดียวกันเลยไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไปคิดเพิ่มอ่ะคือเห็นรู้เลยอันเดียวกันถ้าทุกคนจำได้ อันนี้เอาอันนี้ก็คือ skill ถ้าเราสร้าง damage เราโจมตีธรรมดาเนี่ยสร้าง damage 100แล้วก็ ทำลายโล่ก่อนโจมตี ไอ้ทำลายโล่เนี่ยมันก็คือมันชื่อประว่าชื่อ buff ประเภทหนึ่ง ซึ่งชื่อ buff นี้มันคือ break Shield Breaker ถ้าใครในเกมนะ มันคือ buff Shield Breaker แต่ผมไม่ได้เขียนไว้เห็นไหม ผมบอกแล้วต้องดูเอานะ ก็คือ Shield Breaker เนี่ยไม่สามารถบล็อกได้แล้วเราก็จะเพิ่ม damage อีก 15% สำหรับคนที่มีโล่อยู่นะคือที่มีโล่นะ คือใครที่มีโล่อะ บล็อกเราไม่ได้ แถมโดน damage เราเพิ่มอีก 15 เปอร์ แค่นั้น อีกอันหนึ่ง ไม่มีอะไร เราตีสร้างความเสียหาย100 100% คนที่ตีจะติดคนที่โดนตีจะติด debuff สมมติตีมอนปุ้งมอนก็จะติด debuff ก็คือ P dip กับ M dip ขั้นที่ 1 P dip คือลดป้องกัน damage 20 เปอร์ M dip ก็คือลดการต้านเวท 20 เปอร์ลดพลังป้องกันเวท 20 เปอร์ลดต้านเวทวะ โอเค อยู่2 turn คือ2 turn นั้นจุกๆมาแล้ว โอ้เดินทางมาถึง rank ที่ 11คือเพื่อนต้องไปลองนะผมบอกไว้ก่อนว่าอันไหนที่งงอ่ะ เอ้ยมันใช่แบบว่าใช้แล้วติดอันนี้ลองจิ้มดูว่ามันจะเขียนปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันทำงานไหม โอเคผมมั่นใจว่าทำงานแน่นอน อันไหนงงก็ แนะนำ อันไหนแบบ buff ไหนงง buff ไหนซับซ้อนอ่ะลองใช้ดู แต่ผมว่าผมเคลียร์แล้วนะ ผมก็ไม่ถูก100 เปอร์หรอกแต่ผมให้เลย90 กว่าเปอร์เซ็นต์ อีกเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือการพิมพ์ไม่เข้าใจแล้วก็รีบด้วยโอเค เพราะผมทำความเข้าใจแล้วก็แบบพอละพอผมรู้แล้วไงผมทำให้ดูเอง โอเค อุ้ยค้างไหมเนี่ย skill นี้มัน อุ้ย มาอย่าง skill นี้อาจจะมึนงงนิดนึง ก็คือสร้างความเสียหายกายภาพพร้อม เตรียมพร้อม1 turn คือรอ1 turn แล้วก็ลด damage 60% ในช่วงเวลานี้หลังจากไล่ skill แล้ว สร้างความเสียหาย AOE 105 เปอร์ให้กับศัตรูทุกตัวที่อยู่ในบริเวณ 4 ช่องกระเบื้อง ก่อนโจมตีจะมอบ 20% ขโมยพลังชีวิตคือ 20 เปอร์ ไอขโมยพลังชีวิตเนี่ย 20 เปอร์ ไปพลัง turn หมายความว่าไง 20 เปอร์ของ buff lifesteal Buff และ skill ก็คือฟื้นฟู damage จำนวนหนึ่งตามเปอร์เซ็นต์ของความเสียหาย ก็น่าจะทำ damage สัก เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะออกไป1,000ก็คือ20%ของ1,000นั่นแหละ ทุกคนต้องไปลองนะ โอเค มันจะมีแค่2กรณีคือไม่งั้นเขาจะเขียน20%ไว้ทำไมใช่ไหม ที่ผมแปลมานะ ก็ง่ายถ้าลองดูอะ ถ้าตี1,000แล้วดูด1,000ก็คือดูดตาม damage ถ้าตี1,000แล้วไม่ถึง1,000อ่ะก็คือดูดแค่20%ของ damage อันนี้ฝากให้ไปแบบ ไปปรับกันดู อันนี้งงของจริง คือคนไม่งงผมงงคนเดียวก็ได้อาจจะเป็นไปได้ มัน ทำสีไปให้เพื่อนไม่งงเลยนะ ว่าจะแก้ เขาเรียกว่าไง แก้ การแปลงมานาเป็นสีฟ้านะ ทำความเข้าใจก่อนไอการแปลงมาเนี่ยมันคือ buff โอเคไหม คำว่า buff เนี่ยมันคือการแปลง mana เนี่ย แต่ปุ่มใส่ผิดนิดหน่อย skill นี้เนี่ยคือสร้างความเสียหายกายภาพเป้าเดี่ยว130 เปอร์ว้าว ก่อนโจมตีตัวละครจะได้รับ การแปลง mana และจะเป็นเวลา2 turn เอาไอการแปลง mana นี่ก่อน การแปล mana เนี่ย แปลง mana เนี่ยมันคือ สังเกตไหมเพิ่มพลังโจมตีนะ damage กายภาพเป็นสีส้มแต่ 80% ทำไมเป็นสีม่วง คือเพิ่ม damage 80% ของพลังป้องกันเวท คือเอา 80 เปอร์ เอาการเวท เกาะกันเวท 80% มาแปลเป็นพลังโจมตี โอเคไหม แล้วก็ถ้าเราได้ buff จ่าด้วยเนี่ยก็คือเพิ่มพลังป้องกันเวท 50เนี่ยมันจะเพิ่มพลังป้องกันเวทก่อน5เนี่ย50ปุ๊บรวมกันแล้วมันก็จะเอา 80% ของกันเวทมาแปลงเป็น damage แล้วก็ไปบวกกับ130 เปอร์แล้วก็โป้งใส่เป้าหมายเดียว ส่วนไอ้ buff จ่าเนี่ย buff Y นะมันคือ buff Y ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ นี่แปลตรงเกินแต่เอาว่ามันคือ buff Y แล้วกันนะ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อตัวละครเราเนี่ยอยู่ในสถานะได้รับบาดเจ็บ นะผมได้บอกไว้แล้วนะได้รับบาดเจ็บจะทำงานก็ต่อเมื่อเลือดต่ำกว่า 70% เป็น skill ที่แรงมากแบบเป้าเดี่ยวแรงมากยิ่งแบบ M Defense เราเยอะเนี่ย โหบวกไปดิ เจอ buff นี้ทีเดียวปึ้งเพิ่ม50 เปอร์ แปลงเป็น damage 80เอาไปรวมกับ130เรียบร้อยแล้วก็โอนใส่เป้าเดี่ยวโอ้นึกภาพออกไหม ก็สิ้นสุดกันแล้วครับกับ Guzman โอ้ย เป็นหน้าสไลด์ โอเค ไว้ผมจะทำให้ตัวอื่นอีกคือจะแบบ อาจจะโพสในชุมชนใน YouTube อะแล้วก็เลือกเอาว่าให้แปลตัวไหนตัวไหนตัวไหน แต่ตัวหน้านะ ผมไม่ให้เลือกก็คือโคกับเบลล่าเบลล่าปะวะ เบลลี่ป่ะ ไม่ค่อยได้สนใจด้วยตัวนี้ก็เลยแบบแต่มันฮิตมากในไทยอะ ใน เซิร์ฟนอกเขาไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เขาก็ยังใช้กันอยู่บ้าง ตัวจอมเวทที่ใส่หมวกที่มี skin ตอนนี้ แหมมาคาดเคลื่อนตอนจบนะโอเคทุกคน เอาเป็นว่ามันคือตัวนั้นแหละ จะไปยากอะไรเดี๋ยวขอนึกชื่อแป๊บหนึ่งผมนึกออกอยู่ โอเคเบลลี่เบลลี่เบลล่าว่าแม่ง <laughs> เบลลี่เบลลี่ เพราะว่าเทอมจีนมันก็เป็นชื่อจีนใช่ไหมโอเคไหม เบลลี่เบลลี่ ที่เล่นมาแล้วก็ไม่ต้องจำชื่อไงโอเค มันก็ไม่ได้เล่นขนาดนั้นแล้วก็คือเราก็ไปดูตั้งแต่มันอยู่จีนอยู่นู้นอยู่นี่มันไม่เห็นชื่อว่ามันชื่ออะไรกันแน่ก็เลย ไม่ได้เก็บชื่อไว้ ไม่ได้จำชื่อนั่นเองโอเค ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบในการแปลแบบนี้แปลทุก skill นะ แล้วก็แปะ บง buff ให้พร้อมว่าเนี่ย P defense ขั้นหนึ่งเนี่ยมันคือเท่าไหร่ก็แบบก็แปลมาให้อีก โอเคถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ไม่ต้องกดหรอกไลค์กด sub นะฝากกด sub กดติดตามไว้ด้วยเพราะว่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำโอ้โหรถวิ่งรถวิ่งตะปูเรือใบต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ ก็เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำนะเพราะว่าการที่จะเอารูปมาตัดให้สวยหรือว่าอะไรกว่าจะแปล รูปมันก็ไม่สวยหรอกแต่กว่าจะมาตัดมาแปะมาเชื่อมกันอ่ะโอ้โห ไว้ EP หน้าผมจะขึ้น teaser ในการทำให้ดูแล้วกัน มันนานมากเลยเนี่ยมัน 3-4 ชั่วโมงเลยเพราะว่าเราแปลแล้วต้องทำความเข้าใจก่อนว่าแบบ มันใช่ไหมมันตรงศัพท์ไหมมันแบบ เพี้ยนไหม grammar มันรั่วไหมอะไรเงี้ยแบบโอ้ คือแบบ ในทางทฤษฎีในการปฏิบัติอ่ะมันพอพูดได้แต่ในตัวอักษรที่เราแปลเราต้องแปลอักษรก่อน <laughs> ถ้าคนเขาอังกฤษได้มันก็แบบมันตรงตัวง่ายไงแต่อันนี้มาแปลเป็นภาษาไทย แล้วพอมันมาเขียนเรียงไทยอ่ะ มันยาก ก็เหมือนกับ ถ้าเราแปล P defense เราก็รู้เลยว่าอ๋อมันคือป้องกันกายภาพ แต่เราก็มาแปลเป็นไทยไงเรามาเขียนเป็นภาษาไทยไงมันก็คือแบบ ป้องกันความเสียหายกายภาพเห็นไหมมันจะยืดออกไปอีกแล้วบางอันมันก็ผิดเพี้ยน ก็ EP นี้ลาไปก่อน สำหรับวันนี้ ขอตัวก่อนเด้อ ไปแล้ว